สวัสดีครับผม ไทยบ้าน เดอะซีรี่ นะครับผม ตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านหลังสวนนะครับ จะให้ดูรอบๆบริเวณนะครับผม นะครับ ครับผมรอบๆนี้ก็จะมี มะละกอนะครับผม มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับปลูกไว้อยู่ต้นหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ต้น กล้วยนะครับผมแล้วก็มีมะพร้าวด้วยนะครับผม ครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับผม ก็เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ครับตรงนี้ก็จะเป็น วางแผนไว้อีกสักประมาณ 2 เดือนนะครับผมจะทำเป็นบ้านเล็กนะครับ ในบริเวณนี้นะครับผม นะครับ ก็บรรยากาศริมสระนะครับผม ก็จะเป็นในลักษณะ บ้านสวนนะครับหลังบ้านนะครับผม นะครับ อันนี้เดี๋ยวพามาเดินดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะมีแต่ต้นกล้วยนะครับผมตรงนี้ครับ ต้นกล้วยนะครับ แล้วก็มีสปริงเกิลนะครับผม อันนี้ เปิดตอนรดน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ครับผม อันนี้จะเป็น ต้นบัวนะครับผมฝักเขาเรียก ฝักบัวนะครับผม บวบนะครับ ครับผม บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ผมจะทำบ้านนะครับบ้านน้อยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ก็บรรยากาศช่วงเย็นนะครับบรรยากาศช่วงเย็น ก็ จะทำเป็นบ้านสวนเล็กๆนะครับผม เป็นบ้านสวนเล็กๆนะครับ ก็ วางแผนว่านะครับผมจะทำเป็นแบบ ที่ยื่นออกมาตรงสระนะครับแล้วก็ สามารถนั่งพูดคุยกันได้อะไรเงี้ยครับผม นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ช่วงเดือน 12ไม่ใช่ครับเดือน 11 เนาะ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะคิดว่าจะทำเป็นที่นั่งกิน ชิลๆกันนะครับผมน่าจะเสร็จทันก่อนปีใหม่เนี่ยนะครับ วางแผนไว้นะครับ ผม อันนี้เป็นบริเวณรอบๆนะครับ รอบๆสวนนะครับ ก็ ถือว่า โอเคเลยทีเดียวนะครับ